กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการวันนี้ที่รอคอยนะครับช่วงนี้แหละครับเป็นช่วงที่เราจะได้ลุ้นกันนะครับว่าทีมงานของเรา จะตามหาคุณสุรพลซึ่งหายสาบสูญไปได้อย่างไรครับคุณพิงครับ
ใช่ค่ะพี่กิติพิงว่าถามคุณป้าล้อมดีกว่าว่าในฐานะที่เป็นพี่สาวคุณป้าล้อมเนี่ยน่าจะรู้จักคุณสุรพลดีทำไมคุณสุรพลถึง หายไปไม่ติดต่อแล้วก็ขนาดบัตรประชาชนก็ไม่ไปทำ
ก็คิดอย่างนั้นนึกว่าเขาเสียไปแล้วแหละฝันอะไรก็ไม่เคยฝันอะไรประมาณนี้ หายเงียบไปเลย
คิดว่าจะมีโอกาสเจอ คุณสุรพลสักกี่เปอร์เซ็นต์
คิดว่าน่าจะประมาณ 50% ครับคิดว่าน่าจะเจอครับ
คุณป้าในใจคิดว่า
ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจนะ
จ้ะ
ก็ 50-50 เนาะ
จ้ะ
เอาละครับตามกันมาถึงขนาดนี้แล้ว เราก็คงอยากจะให้ทั้งคุณป้าและคุณจามอนได้ข่าวดีกลับไปนะครับแต่ว่า จะได้ข่าวดีแบบนั้นหรือไม่นะครับคำตอบอยู่กับการลงพื้นที่ของทีมงานของเราในช่วงสุดท้ายนี้ครับ
คุณบูแนะนำให้ทีมงานไปสอบถามจากพระประชุมน้องต่างบิดาของคุณสุรพลและคุณน้อยซึ่งปัจจุบันบวชอยู่ที่วัดหนองใหญ่ศรีโสพลในจังหวัดกำแพงเพชรท่านก็บอกว่าพยายามตามหาอยู่เหมือนกันคุณสุรพลยังตามไม่พบ แต่คุณน้อยพระประชุมบอกว่าไปอยู่ที่บ้านห้วยปักตำบลสระแก้วอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร ไม่นานนักเราก็ถึงบ้านของคุณน้อย และนี่คือน้องสาวที่ป้าบุญล้อมอยากพบ
คิดถึงแต่เขาไม่มาหาฉันฉันก็ไปไม่ถูกแล้วเขาย้ายไปเรื่อยอ่ะเขาทำงานก่อสร้าง
วันนี้แม้ทีมงานจะไม่สามารถทำภารกิจได้เสร็จสมบูรณ์เนื่องจากไม่มีใครสามารถให้ข้อมูลในการตามหาคุณสุรพลได้ เราจึงหวังว่าหากคุณสุรพลหรือครอบครัวของคุณสุรพล
สุรพล ยังมีปัญหาเราตามไม่พบนะครับ ทางคุณจามอนเองก็ใกล้ชิดป้าน้อยพอสมควรคิดว่าป้าน้อยจะมาได้ไหมวันนี้
คิดว่าน่าจะมาได้ครับ
น่าจะมานะครับ
ครับผม
เอาละครับต้องถามคุณพิงค์นะฮะป้าน้อยจะมาหรือเปล่านะครับ
วันนี้ป้าน้อยจะมาได้ไหมเอ่ยเชิญป้าน้อยค่ะ
ข่าวดีนะครับป้าน้อยมาได้นะครับ
สำเร็จค่ะพาป้าน้อยมาได้สำเร็จแล้ว
ป้าเชิญครับป้าครับ
ค่ะ
โอ้จำกันได้ไหม
จำได้ไหมคะ
ใจดำตัวก็ดำใจก็ดำ
แล้วไม่ไปหาน้องบ้างอ่ะ
จะไปลูกมาแล้วอยู่ไหนอ่ะ
ก็อยู่ที่เก่านั่นแหละ ก็ไม่ไปหาน้องหา
ก็ว่าไปอยู่นู่นอยู่นี่ใครจะไปจำได้หรอ
น้องสักที ไม่ ไปสักทีอ่ะ
อือฮึ ครับแล้วเป็นไงครับสบายดีครับ
ก็จำหน้าได้แล้ว
ได้ครับจำได้ครับ
มีต่อว่ากันเล็กน้อย
หายแล้วครับ
ครับ
ครับ
ต่างคนต่างไม่เจอกัน
<laughs> คิดถึง
ก็อยู่ที่เก่าแน่
ครับ ก็ผมได้ข่าวว่าไงนะว่าไปทำ
ตัวไปเผาถ่าน
ก็
ปักใต้ปักเต้ยนู่น
นั่นแหละก็ไปก็กลับมา
ดู ทีมงานมันใจดำ ตัวก็ดำใจก็ดำ
โอ
ไม่เคยร้องไห้เลย
้ไม่หรอก คุณป้าคิดถึงไหมคะ
แล้วคิดถึงจ้ะ
ป้าน้อยตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ตัดอ้อยจ้ะ
ตัดอ้อย
จ้ะ
อยู่ที่บ้านเดิมนี่เลยเหรอคะ
จ้ะ
ตำบลเดิม
เดิม
ที่เดิม
แสดงว่าตรงที่เก่านั่นเหรอตอนที่ผมพาไปหาหมอตอนนั้นอ่ะ
พี่ตีคะป้าน้อยก็มีชีวิตที่ลำบากมากเหมือนกันคือได้วันละ200
ครับ
200นี่ต้องเลี้ยงทั้งพ่อบ้านแล้วก็หลาน3คนใช้200แล้วป้าน้อยก็บอกกับเราว่า คิดว่าชาตินี้คงไม่ได้เจอ
จ้ะ
พี่น้องอีกทำไมคิดอย่างนั้นนะคะ
ก็เขาไม่ไปหาฉันฉันก็มาหาเขาไม่ถูก
อยากไปหาเนาะแต่ไม่
อยากมาหาแต่มาไม่ถูก
มาไม่ถูก
จ้ะ
คุณป้าน้อยพอจะมี ใครได้ข่าวคราวของคุณลุงสุรพลไหม
เขาว่า เราก็มันตายแล้วเนาะ นานแล้ว
อ๋อ
มันนานแล้ว
นานแล้ว
นานแล้ว ก็มาเจอกันอย่างนี้แล้วเนี่ยติดต่อกันนะครับครับวันนี้แม้ว่าจะมีความสุขแล้วในขั้นหนึ่งแต่ว่าภารกิจของเรายังมีที่จะตามหาคุณลุงสุรพลอยู่นะครับใครก็ตามที่รู้จักกับคุณสุรพลนอขุนทศนะครับถ้าตอนนี้อายุก็น่าจะประมาณ60ปีนะครับเคยอาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่243หมู่8ตำบลวังทองอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับหรือว่าถ้าเผื่อโชคดีจริงๆคุณลุงสุรพลได้ดูรายการอยู่ตอนนี้ ก็ติดต่อเข้ามาที่รายการของเรานะครับ089 680 0843 เราจะช่วยประสานงานให้ได้พบกับพี่น้องนะครับ
ใช่ค่ะก็ตามธรรมเนียมรายการนะคะพี่น้องเจอกันแล้วอยากบอกรักอยากกอดกันตามสบายเลยค่ะ
จ้ะ จ้ะ
<laughs>
ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าที่ตอนต้นคุณพิงครับ
ไปเที่ยวนะ นั่น
ที่
ครับ
พลันก็ไปเที่ยวเด้อ
ว่า
ครับ
เลยอี น้องอ่ะ
น้องสาวแต่งงานไปแล้วครับ
ต่อไปนี้ก็ติดต่อกันนะครับเรามีของที่ระลึกให้จากรายการมอบให้นะครับ
ค่ะ ค่ะรายการของเรานะคะขอมอบนาฬิกานะคะให้กับป้าน้อยก่อนนะคะ
ผมมอบให้กับคุณจามอนนะครับก็ถือว่าตอนนี้เวลาแห่งความสุขนะฮะได้เริ่มเดินไปนะครับ
เวลาแห่งการพลัดพรากหมดลงแล้วนะคะ
ครับ ครับ ครับขอบคุณครับวันนี้เราขอขอบคุณทุกท่านทุกหน่วยงานที่มีส่วนช่วยในการตามหานะครับอย่าลืมว่าแม้ว่าวันนี้ภารกิจจะจบลงแต่ว่าการตามหาใหม่ๆกำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะครับแล้วก็พบกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับบ่ายโมงตรงทางโมเดิร์นไนน์ทีวีวันนี้ขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ป้าน้อยจะมาได้ไหมเอ่ยเชิญป้าน้อยค่ะ
ข่าวดีนะครับป้าน้อยมาได้นะครับ
สำเร็จค่ะ
ทำไม ใจดำตัวก็ดำใจก็ดำ
ไม่ไปหาน้อง
จะไปลูกมาแล้วอยู่ไหนอ่ะ
ก็อยู่ที่เก่านั่นแหละ
ทั้งหัวใจคือเธอเท่านั้น รักของเรา จะอยู่จนวันตาย
พ่อพรากเธอมาจากอกแม่และโกหกว่าเธอตายแล้วเธอจึงได้แต่รอคอยให้มีวันที่จะได้อยู่กับแม่อีกครั้ง
ให้แกกลับมาอยู่กับหนูอะไรเนี่ยถ้าเป็นไปได้
เธอจะได้พบแม่หรือไม่ติดตามได้ในวันนี้ที่รอคอย 14 กรกฎาคม บ่ายโมงตรงทางโมเดิร์นไนน์ทีวี